ด่านศุลกากรสะเดาเผยหลังเปิดประเทศตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า มีผู้เดินทางเข้าออกกว่า เจ็ดแสนหกหมื่น คัน และจัดเก็บรายได้ศุลกากรกว่า เก้าร้อย ล้านบาทค่ะ ด่านศุลกากรสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ถือเป็นหนึ่งในด่านชายแดนสำคัญของประเทศไทย ในการส่งออกและนำเข้าสินค้าจากประเทศมาเลเซีย รวมทั้งการค้าชายแดนที่มีทั้งนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออก ผ่านด่านพรมแดนสะเดาต่อเนื่อง นายคณิตมีปิด นายด่านศุลกากรสะเดาเปิดเผยค่ะว่าหลังเปิดประเทศ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา มีผู้เดินทางเข้าออกกว่า เจ็ดแสนหกหมื่น คน ยานพาหนะส่วนบุคคลกว่า หนึ่งแสนสี่พัน คันค่ะ และรถบรรทุกสินค้ากว่า เจ็ดแสนหกหมื่น คัน และจากข้อมูลการส่งออกที่ด่านศุลกากรสะเดา ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดเก็บรายได้ศุลกากรเป็นมูลค่ากว่า เก้าร้อย ล้านบาท ขณะที่มูลค่าสินค้านำเข้าและส่งออกรวมกว่า สามแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านบาท มีสินค้านำเข้ามากที่สุด ห้า อันดับ ประกอบด้วยจานบันทึกเทปอุปกรณ์หน่วยความจำ วงจรรวมและไมโครเอสเซมบลี อุปกรณ์ประกอบเครื่องประมวลผล เครื่องกังหันไอพ่น ไดโอด ทรานซิสเตอร์ และกลอุปกรณ์ค่ะ
ขณะที่สินค้าส่งออกสูงสุด ห้า อันดับนะคะ ประกอบไปด้วยยางธรรมชาติ เครื่องประมวลผลข้อมูลอัตโนมัตินะคะ ถุงมือยาง เครื่องยนต์สันดาปภายในแบบลูกสูบ แล้วก็มีจานบันทึกเทปอุปกรณ์หน่วยความจำ โดยภาพรวมพบว่ามีจำนวนตัวเลขในการส่งออกที่กระเตื้องขึ้น ซึ่งปัจจุบันหลักนะคะ เอ่อ ขออภัยค่ะ ซึ่งปัจจัยหลักค่ะ มาจากการเปิดด่านชายแดนอย่างเต็มรูปแบบ คาดการณ์นะคะว่าถ้าหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีแนวโน้มหรือว่ามีทิศทางที่ดีขึ้น จะทำให้มูลค่าในการส่งออกสินค้าและจำนวนนักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มมากอีกเท่าตัวเลยค่ะ